นกได้ลูก อ้าวนี่ตัวหนึ่ง นั่นนั่นนั่น เออนกอีหยังสมา พามายางจากข้าวพี่น้องเอ้ยอยากเล่นจังสีแดดล่ะอย่าเล่นได้ลูกเอ้ย ขี่บุหรี่ไม่เอาหาวใส่คนไม่เห็นคนมาจิ จิกเข้าในนกก็ได้ น่ะ เอาอีกแล้วนกนี่นกสองตัวนี่มันสิ นั่นได้นี่เบิ่งดูนกนี่ ตัวนี้ห้าวหาว เออ ว่านี่มาเล่นกับหลานกับบินใส่เฮาเด้ วันนี้ก็เลยมาได้บักขามหน่อยอยู่นี่ฮะน่ะบินใส่หัวเฮาน่ะ พามายางจากข้าวพี่น้องเอ้ยอยากเล่นจังสีแดดล่ะอย่าเล่นได้ลูกเอ้ย ขี่บุหรี่ไม่เอา มักเล่นน้ำใบไม้ไปจังสัน นะมาเบิง อีหยังเพิ่นธรรมชาติอีหยังของเพิ่นน่ะนมเบิงนกหาวใส่คนไม่เห็นคนมาจิ จิกเข้าในนกก็ได้ น่ะ เอาอีกแล้วนกนี่นกสองตัวนี่มันสิ นั่นได้นี่เบิ่งดูนกนี่ ตัวนี้ห้าวหาว น่ะ เอาอีกแล้วนกนี่นกสองตัวนี่มันสิ นั่นได้นี่เบิ่งดูนกนี่ ตัวนี้ห้าวหาวพาหลานมาเล่นมา ระวังเรื่องนก <laughs> ตอนนี้ล่ะจ้า พามายางจากข้าวพี่น้องเอ้ยอยากเล่นจังสีแดดล่ะอย่าเล่นได้ลูกเอ้ย ขี่บุหรี่ไม่เอาบ่ย่านคน เออ อย่ามา จิกตาลูกคอยเด้อนั่นนั่นนั่นเออ นกบ่ย่านคน นั่นมาทางหลัง บินมาตอดทางไปเมื่อนั้นก็ยังบ่ทันเบิดอยู่ ขอบคุณนะคะที่รับชมสองโตพุ่นยามา จิกหลานข่อยเด้อ เนี่ยสองโต เนี่ยต้นมะขามนะมื้อวานมื้อนั้นก็เอามะขามนั่นนกคันนี้ หลานกับพ่อหลานหลานก็เล่นพ่อหลาน คุณยายก็ระวังนกย่านมันบิน <laughs> ย่านมันบินมาจิกเนาะลูกโอ้นั่นนั่นน่ะนั่นน่ะนั่นน่ะนกบ่ย่านคน เออ อย่ามา จิกตาลูกข่อยเด้อนั่นนั่นนั่นเออ นกบ่ย่านคนคันนี้ หลานกับพ่อหลานหลานก็เล่นพ่อหลาน คุณยายก็ระวังนกย่านมันบิน <laughs> ย่านมันบินมาจิกเนาะลูกโอ้นั่นนั่นน่ะนั่นน่ะนั่นน่ะมาหลานมาเล่นมาระวังเรื่องนก <laughs> ตอนนี้ล่ะจ้า นี่ เอาอีกแล้วนกนี่นกสองตัวนี่มันสิ นั่นได้นี่เบิ่งดูนกนี่ ตัวนี้ห้าวหาว ตะกี้ดกดกมีคนมาเด็ดเอาไปหลายแล้ว หลายแล้วเพิ่นก็บ่ห่วงดอกพี่น้อง กำลังพอดีกินกับแจ่ว เด็ดเอา พามาย่างจากข้าวพี่น้องเอ้ย อยากเล่นจังสีแดดล่ะอย่าเล่นได้ลูกเอ้ย ขี่บุหรี่ไม่เอากันนะพี่น้อง เบิ่ง อ้าวหาวก็เอิ้นนกเอี้ยง อย่าเก็บด้วยลูกขยะอันนี้ที่ขยะหาวใส่คนไม่เห็นคนมาจิ จิกเข้าในนกก็ได้ เออ ว่านี่มาเล่นกับหลานก็บินใส่เฮาเด้ วันนี้ก็เลยมาได้บักขามหน่อยอยู่นี่ฮะน่ะบินใส่หัวเฮาน่ะ นกคันนี้ หลานกับพ่อหลานหลานก็เล่นพ่อหลาน คุณยายก็ระวังนกย่านมันบิน <laughs> ย่านมันบินมาจิกเนาะลูกโอ้นั่นนั่นน่ะนั่นน่ะนั่นน่ะนก นี่ เอาอีกแล้วนกนี่นกสองตัวนี่มันสิ นั่นได้นี่เบิ่งดูนกนี่ ตัวนี้ห้าวหาวหลานมาเล่นมา ระวังเรื่องนก <laughs> ตอนนี้ล่ะจ้า เออ ก็เป็นตาหักดีอยู่ได้ล่ะเนาะแต่ว่าเพิ่นหานั่นนั่น <laughs> โอ้ย แอบเบิ่งนกสองตัวเพิ่นได้ยามา จิกหลานข่อยเด้อ เนี่ยสองตัว เนี่ยต้นมะขามเนี่ยมื้อวานมื้อนั้นก็เอามะขามนั่นพี่น้องเอ้ยนี่เผลอบ่ได้เพิ่นสิบินมาหาเฮา นั่นนั่นนกกันนะพี่น้อง เบิ่ง อ้าวหาวก็เอิ้นนกเอี้ยง อย่าเก็บด้วยลูกขยะอันนี้ที่ขยะ ตะกี้ดกดกมีคนมาเด็ดเอาไปหลายแล้ว หลายแล้วเพิ่นก็บ่ห่วงดอกพี่น้อง กำลังพอดีกินกับแจ่ว เด็ดเออ ว่านี่มาเล่นกับหลานก็บินใส่เฮาเด้ วันนี้ก็เลยมาได้บักขามหน่อยอยู่นี่ฮะน่ะบินใส่หัวเฮาน่ะ นกกันนะพี่น้อง เบิ่ง อ้าวหาวก็เอิ้นนกเอี้ยง อย่าเก็บด้วยลูกขยะอันนี้ที่ขยะบ่ย่านคน เออ อย่ามา จิกตาลูกข่อยเด้อนั่นนั่นเออ นกบ่ย่านคนพี่น้องเอ้ยนี่เผลอบ่ได้เพิ่นสิบินมาหาเฮา นั่นนั่นนั่นสองตัวเป็นคู่กันนี่ สิบินมาจิกเฮาพุ่นน่ะเออ พาหลานมาเล่นมาเบิ่งนกคู่นี่ล่ะ มักเล่นนำใบไม้ไปจั่งซั้น เนี่ยมาเบิ่ง อีหยังเพิ่นธรรมชาติอีหยังของเพิ่นน่ะนมเบิ่งนกนกคันนี้ หลานกับพ่อหลานหลานก็เล่นพ่อหลาน คุณยายก็ระวังนกย่านมันบิน <laughs> ย่านมันบินมาจิกเนาะลูกโอ้นั่นนั่นน่ะนั่นน่ะนั่นน่ะนก น่ะ เอาอีกแล้วนกนี่นกสองตัวนี่มันสิ นั่นได้นี่เบิ่งดูนกนี่ ตัวนี้ห้าวห้าวพี่น้องเอ้ยนี่เผลอบ่ได้เพิ่นสิบินมาหาเฮา ก็เอิ้นนกอีหยังนก โอ้ย นั่นนั่นเห็นบ่ สิบินมาใส่คนก็เอิ้นนกอีหยังนก โอ้ย นั่นนั่นเห็นบ่ สิบินมาใส่คน ว่านี่มาเล่นกับหลานก็บินใส่เฮาเด้ วันนี้ก็เลยมาได้บักขามน้อยอยู่นี่หั่นน่ะบินใส่หัวเฮาน่ะ บ่ย้านคน อย่ามา จิกตาลูกข่อยเด้อนั่นนั่นนั่น นกบ่ย้านคนหาวใส่คนมาเห็นคนมาสิ จิกเฮาเด้นกก็ได้ นกได้ลูก อ้าวนี่ตัวหนึ่ง นั่นนั่นนั่น นกอีหยังสมาคันนี่ หลานกับพ่อหลานหลานก็เล่นพ่อหลาน คุณยายก็ระวังนกย่านมันบิน <laughs> ย่านมันบินมาจิกเนาะลูกโอ้นั่นนั่นน่ะนั่นน่ะนั่นน่ะนก นก <laughs> นกกันนะพี่น้อง เบิ่ง อ้าวหาวก็เอิ้นนกเอียง อย่าเก็บดูลูกขยะอันนี้ที่ขยะหลัง สองตัวเอากะระวังหลานบัดนี้เอา อย่าเด้อ <laughs> เฮ้ยนกเอียงสมาหาวก็ดอก พามายางจากข้าวพี่น้องเอ้ย อยากเล่นจังสีแดดล่ะอย่าเล่นได้ลูกเอ้ย ขี่บุหรี่ไม่เอานกได้ลูก อ้าวนี่ตัวหนึ่ง นั่นนั่นนั่น นกเอียงสมาสองตัวเป็นคู่กันนี่ สิบินมาจิกเข้าพะนะ พาหลานมาเล่นมาเบิ่งนกคู่นี่นะบ่ย้านคน อย่ามา จิกตาลูกข่อยเด้อนั่นนั่นนั่น นกบ่ย้านคนบ่ย้านคน อย่ามา จิกตาลูกข่อยเด้อนั่นนั่นนั่น นกบ่ย้านคนหาวใส่คนมาเห็นคนมาสิ จิกเข้าในนกก็ได้ โอ้นกอันนี้ไหม ใช่ล่ะไปทางใดล่ะ น่ะ เอาอีกแล้วนกนี่ นกสองตัวนี่มันสิ นั่นได้นี่เบิ่งดูนกนี่ ตัวนี้ห้าวห้าวนกได้ลูก อ้าวนี่ตัวหนึ่ง นั่นนั่นนั่น เออนกอีหยังสมา นกสู่คนพี่น้องน่ะ อ้าวห้าว เออ นั่นน่ะ <laughs> เอ้ยสองพี่น้องเอ้ยนี่เผลอบ่ได้เพิ่นสิบินมาหาเฮา นั่นนั่นนั่นเขาเอิ้นนกอีหยังนก โอ้ย นั่นนั่นเห็นบ่ สิบินมาใส่คนนกคันนี้ หลานกับพ่อหลานหลานก็เล่นพ่อหลาน คุณยายก็ระวังนกย่านมันบิน <laughs> ย่านมันบินมาจิกเนาะลูกโอ้นั่นนั่นน่ะนั่นน่ะนั่นน่ะนกไม่เล่นไม่จับ แดดป่ะนี่ จักหน่อยจังสิพากลับไปนอน นั่นมาทางหลัง บินมาตอดทางเอิ้นนกอีหยังนก โอ้ย นั่นนั่นเห็นบ่ สิบินมาใส่คน